ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ดูเยอะปุ๋ยดิ โอ้โหยอด
ดู
กาแฟเย็นยังไม่ได้เดี๋ยว
โอ้โหฝูงปลา กินตีนจะปุ๋ยไปแล้วน่ะ เจ็บไหมเจ็บปุ๋ย หายหายแน่นอนตีนเป็นไร
ไม่ใช่หรอกไอ้นี่ไงที่เรา
ที่ใครไง
ขี้คายเยอะ
ไอ้พวกเนี่ย
สกปรก
ไม่ใช่
แกงแกงมาดูแม่สกปรกตัวต่อเต็มเลย
มีเขาเป็นกาแฟโบราณเอง
ดูเจ๊ปุ๋ยสกปรก
โบราณ
เราเนสกาแฟเย็นหวานน้อย
กาแฟเย็นสองโกโก้หนึ่ง
เขาเอากาแฟเนสนะ กาแฟเนสนะ โหมาหายายปุ๋ยคนนี้
โอ้ยายหมูจบแล้วยายหมู
คือเราสกปรกมากเลยนะนี่บอกเลย
เออ
นี่นี่พูดเลย
ไม่จอกนี่ดูขาวจ้ะ
ปลาไม่ไปหาพี่หมูเลย
มันมีเมื่อกี้เหมือนกันพอไอ้จุ๊บลงเหยจุ๊บมาที่
แม่ลูก ดึงดูดปลาหมดบ่อ
โอ้โหดูเลย ไม่ไปหาขาพี่หมูเลย
เออไม่มาเลย
เฮ้ยใครซนก็ขโมยทองหมาขายได้นะ
กูกูหลงแล้วหลงอีก หลงหลงเข้าไปในตัวเมืองสุพรรณ ไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกทางเบี่ยง ไม่ได้ออกทางเลี่ยงเมือง เข้าไปในตัว
ลงทาน ลงทานจัด
อนาคตคนรวยมีลูกคิดแบบคนนี้ แต่ถ้าเวลาเด้ง
แต่เวลาจ่ายแต่เวลาจ่ายเก็บไปเอง ต้องไม่เก็บไว้ ไอ้เฟิร์สหัวเราะย้อพ่อมึงแล้วกัน
จำนนในฟ้าดินแยกเราไกลกัน
เธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
วันไหน มา คงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้
ใจเจ้าคำบอกขยันไม่จำฝังใจ ใส่อกฝังดินเอาไว้อย่ามาง่ายรักใครอีกแล้ว
โอ้เป็นไงลูกคอสิบแปดชั้น
โอ้ยนาน
ใครอยู่ข้างหลังออกมานะคะ ออกมานะคะ
ใครอยู่ข้างใน
ทุกคนทุกคน
มาเข้าคิวเลย
ยายแจกรางวัลที่หนึ่งค่ะ มาเข้าแถวค่ะ
ฟิวอ่ะ ฟิวมาเร็ว
การหายไปไหนแล้ว
ไม่เอา ใช่หยิบติด
ติดก็รู้ด้วย
โฟกัสเรียกไง
อ่ะฟิว
ดึง
อ่าใครไม่มาอดนะหวยอ่ะ
ปูดำปูขาวเอาเจ๊มาแล้ว
เอาระดับด้วย ปูมาก่อน
มาเร็วเขายังตามเข้า
เอามาปูขาวปูดำ
หยิบมา
ลงไป
เย้
กินมา
มันต้องดูของใครของมันโชคใครโชคมันจะมีก็ไม่ดึงเอาสิ
เอาพิมมา
ไอ้น้องดึงไปยัง
ดึงแล้วคนละใบเอง
เลือกได้ไหม
เขา
ใบที่เก้าใบที่เก้า
เอ้ยเนี่ยกูเจ็บคอมาแล้วเนี่ย
อาจารย์ใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ปลอมนะ
นี่ไหนเข้ากล้องเลยนะมึงไอ้น้ำรู้มุมกล้อง
เขามาทำอะไรก็ทำดี
ถ้าทิพย์ทอดอีกนาน ถ้ากูทอดอ่ะจบกระทะสุดท้าย เอ้ยทิพย์จะไม่ได้กินนะเว้ย
นี่อยู่ในขั้นตอนการเตรียมนะครับ นี่ซูมหน่อยนี่หลังบ้านหลังบ้าน เตรียมเค้กฮะ <laughs> วันยิ้มหน่อยดิ เออ
ช่วยเติมเต็มความฝันของยายแก่ ช่วยตอบคำถามหากยังย้ำยังถามแต่เรื่องเดิมขอเพียงแค่เพิ่มเติมส่วนที่เหลือที่มันขาดหายไปยังรอวันนั้นทุกเวลา รอการกลับมาของดวงใจ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to ปุ๋ย
ดูเสียงแฟนได้
ไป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 เลย
เอาเทียนนะ
เป่าเร็วเป่าเร็ว
ไปเลยไปเลย
ส่งมันเค้กบ้าน
เอ้ อ่ะหอมแก้มหน่อยแล้ว หน้าหนีเลยอ่ะ
ระดามาหอมแก้มเลยระดามาหอมแก้มยายทวดกันแล้วของระดาอยู่
เอามาอวยพรลูกหลานหน่อยเร็วเร็วเร็ว
นาแล้วนาติดอยู่กับแม่แล้ว
เอาแบบเอาแบบมีคุณภาพหน่อย อันนี้ถูกใจไหมเนี่ยเค้กทุเรียนเนี่ย
แม่กินก่อนเลยแม่เลือกกินเลยแม่
แม่ให้พรก่อน
ให้พรก่อนให้พรก่อน
ให้พรก่อนเดี๋ยวพ่อตัดเค้ก
เอาเอาไปกินทั้งหมด
เค้กรสอะไรอ่ะ
พูดไม่ออกเว้ยพูดไม่ออกเว้ย
โอ้ยสักทีเดี๋ยวลูกลอยเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อวยพรลูกๆหลานๆหน่อยเร็ว
ยอดแม่ก็ถามว่ากินทุเรียนแล้วย่าย้ายไปนอนเหรอ
จะนอนเลยดิรออะไรอ่ะ
ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต สุขภาพแข็งแรงทำอะไรขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง ไอ้น้อยไหนพูดมากเดี๋ยวร้องไห้
ไม่มันเป็นมูลค่าหรือเปล่า มันได้ มันไม่ได้แต่มันได้มีแค่นี้แล้วก็เลย
แม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่
พูดมากแล้วพูดไม่ออก
อะไรไม่ถึงตอนร้องไห้
เอาแจกให้เอาไปเอาจานมาดิใส่ไหมจานใส่นี้เอาจานมา
มือคนละอันเลย
เอามือมาเอามือมือมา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 หยิบส่งมือเลย
แจกไปแม่แจกเลย
แม่กินก่อนเลย
ให้แม่กินก่อนแม่ก่อนเอา
เอาชิ้นน้อยๆเนี่ย
ไม่ใช่ต้องมันเป็นเต็มชิ้นเลย
แม่ต้องเอาเต็มภูเลย
เอาเอาของแม่ของแม่เอาอะไรมาลองก่อนเอาทิชชู่มาลองก่อนแล้วเดี๋ยวให้แม่ให้แม่
เก่งไม่ต้องเอาเตรียมห่อเข้าห้องนะเอานะ เตรียมทิชชู่ไปห่อแล้วอ่ะ
เอาข้าวเหนียวมาด้วยอยู่ข้าวเหนียว เอ้
ว้าว
โอ้ยแง้มมาแง้ม เฮ้ยแง้มมา อะไรเนี่ยก็หยิบแจกแจก ทุกคนแจกทุกคนเร็วๆอ่ะใครใครชอบทุเรียนเอาไปเลยใครชอบทุเรียน
ใครไม่หันให้แม่เขาเนี่ย
เพราะท่านเกมหมด
ลุยเลย
หลอกเขาไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ล้วนอยู่มึงอ่ะไอ้สัส
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
มุกแล้วมึง
หยิบใจเลยป่ะหยิบใจเลย
ใช่เลยพี่ปู
หยิบไม่หยุดเลยอ่ะ
ใครชอบแขกมาเอา
ใครชอบกรอบนอกนุ่มในเอาก่อนเลยค่ะ
อ่านี่ของกูได้อันนี้
กินมาของชอบทุเรียน
วิตาตาเป็นอะไร
เอ้ยกินได้เหรอ
เร็วๆแม่นี่
แม่แม่ดูบินเด็กของของไม่ใช่ของชอบ
นี่จะได้หมดจาน
ก็ดูบินเลยชอบของชอบโอ้ได้ก้อนใหญ่เลยโอ้โหเริ่มเลย
โอ้ยก้อนใหญ่
นี่เก็บมาเอาดิ
เก็บมา
เร็วๆมารับหน่อยอะไรอยู่ข้างล่าง
หยิบใหญ่เลยไว้รีบหยิบส่งทำไมรีบไปเลยคนบอลให้กูเลยเอาไปเอาส้มตำมาด้วยไปไปหาส้มตำมาเอาข้าวเหนียวอีกไหมหรือว่าไง
ไม่เก่งไหม
อ่ามาแจ้มามาที่มามา
เล็กๆนะ
แม่ให้พี่ต้อง
หลังหลังอาจารย์อีกทีมา
นี่เลยผมมา
อีสัตว์เลยมึงนี่มันสุดยอดจริงๆขอมา ขอ
เอาไว้ไปเลย
ทำไมผมเนี่ย
ไปไปหยิบไป
เออแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทำไม
เร่งเร่งเอาไว้เร่งเอาไว้เร่งเอาไว้เฮ้ย
น้องมันยัง
น้องเอาเร่งเร่งเอา
ก็ให้
มือไปเอาขอไป
เปิด
ขอไปขอไปเอาให้แฟนด้วย
มันจะอ้วกไปเนี่ย
ก็มา
ไม่ใช่เอาให้เขาเอาให้เขา
เร็วกันหน่อยดิยักษ์แม่เขาจะได้แจกทุเรียน
เฮ้ยถ้าทุเรียนไม่หมดอด
แม่แม่ให้ยายช่วยเขา
อ่า
แม่พี่บอกถ้าแจกไม่หมดอด
เขากินไม่ได้เขาไม่กินไม่กิน
โอ้โหลูกมึงนี่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆอีเหี้ยเอ้ย
ไปกินทุเรียนไม่ได้พิมพ์บอกใครกิน
เจมเจมเอา
เฮ้ยพาเอาได้สองอันเกมหัวกินได้นะหัวกินได้หัวชอบทุเรียน
แดงได้แล้วออกมาได้แล้วออกมามามาเจมให้แฟนมารับให้แฟนมารับไม่ต้องถือเก็บเลยไอ้กิ๊กกิ๊กรับไปให้โอ้ยหยิบไวมากเลยหยิบไวมากเลยหยิบไวมากเลยอ่ะพอเห็นก้อนนี้หยิบไวเลยอ่ะ
เอาแม่ยังไม่หมดเร็วแจกเร็ว
อ่ะแม่บอกที่เหลือสาบทิ้งแม่งเลยพอแล้ว
เฮ้ยแม่อย่าทิ้ง
แม่มาเดี๋ยวเก็บจานล้างให้
อ่า
เดี๋ยวคนล้างจานแล้วก็แม่เว้ย วันไม่ล้างจะมาล้างไปนี้แหละ
อ้วนอ้วน
อ้วนอยู่เนี่ย
อ้วนยังไม่ได้
เก็บนะแหม
เอาเขายังไม่หมดเลยเขาหมดพอดีน่ะ
อ่ะก้อนก้อนสุดท้ายให้ใคร
โจ้โจ้
ยังไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแม่โจ้บอกยังไม่ได้
อันนี้ให้ใครเนี่ย
อ่ะโจ้โจ้โจ้
ไม่อันนี้ให้ใครเนี่ย
เอาไปเอาไป
นี่ก้อนสุดท้ายให้ใคร
ไม่โจ้มันรอ
โจ้มันพูดเล่น
ไม่อันนี้ก้อนสุดท้ายให้ใคร
ไม่ได้แล้ว
ก้อนนี้กูเลี้ยง
โอ้ยให้กูด้วยโอ้ยชูหน่อยชูหน่อยหยิบชูหน่อยหยิบชูหน่อยหยิบหยิบชูโชว์กล้องหน่อยโอ้โหส่งไว้อะหยิบชู
แช่ตู้เย็นกินเช้า
อ่ะชูโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผมกินด้วย
ชูชูชูเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะชูไปเลย
ไม่ทานไม่ทานเลย
เดี๋ยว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 ตอนนี้ตอนนี้คือเขามีเงื่อนไขว่า ไม่ใช่ว่าได้หมดเลยนะ เขาให้เท่าอายุตัวเอง นับไป
นับไปเท่าอายุตัวเอง
นับไปเท่าอายุตัวเอง
แม่นับสองใบสาม
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่สิบห้ายัง
แม่โกงโกงอายุมั้งก็ได้แม่
แม่ห้าร้อยนี่ถือเป็นเท่าไหร่หนึ่งปีหรือว่าหนึ่งวันหรืออะไร
เอาอายุจริงนะอย่าเอาอายุที่โกง
ใบหนึ่งอะเท่ากับเท่าไหร่ใบหนึ่งอะเท่ากับกี่กี่ปีปีหรือสองปี
ไม่กลัวปิวเลยอ่ะใบละหนึ่งวัน
คิดก่อนนะ
เอาอายุ
อ่ะ
เอาอายุเท่าอายุอะอายุเท่าไหร่
ได้เยอะๆอ่ะแม่ทำไงอ่ะว่าใบหนึ่งแม่จะแทนเท่ากับกี่กี่วัน
แม่นับเป็นชั่วโมงก็ได้ไหม
ใบละหนึ่งปีอ่ะใบหนึ่งปีแม่ก็นับไป
ปีละสองใบ
เออแม่พูดเองนะ
ไม่ไม่ได้มันได้มันมีส่วนได้ส่วนเสียไอ้เหี้ยเชียร์ไม่หยุดเลย
ปีละสองใบอ่ะให้กิฟเติมมึงมาเติมเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หยิบเกินไปมั่งก็ได้แม่ไม่มีใครรู้หรอก
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ยืนบังไว้ลมแรง
สิบแปดสิบเก้า
ปิวเลย
เฮ้ยใครช่วยกดไหมยงช่วยกดนะเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
เอาอายุ
ไม่อ่ะเขา
จริงๆนะแม่
อันนี้เขาดูแลตัวเขาเองได้หมดเลยเห็นปะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ทำมือต่ำๆ
ยี่สิบ
เหลี่ยมเยอะอะ
ยี่สิบ
แม่ดูนะพี่หมูแอบเอา
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม
เสียงสั่นแล้ว
สามสิบสี่
โอ้เยอะไปป่ะนี่
สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
ในบอกว่านิ้วไม่ค่อยดี แยกไม่ค่อยได้
เออ
เห็นนับได้หมดเลย
ขี้เก่งกว่ากูอีก
สี่สิบแบงก์กอมนะแม่
แม่เดี๋ยวมันจะปิวแม่เดี๋ยวมันจะปิว
สี่สิบแล้วแม่สี่สิบแล้ว
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม
โอ้ยใส่หน่อยดิ
สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก
พอแล้วมั้ง
เจ็ด ห้าสิบแปด
เฮ้ยแม่หกสิบแล้ว
เก้า หกสิบ
พอยังหกสิบพอยัง โอ้ไม่พอด้วยน้ำไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย น้ำไม่หยุดอ่ะ
หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบแล้วว่ะ
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ
อายุอะไร
แปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆเท่าไหร่ตกลง
แปดสิบสองเนี่ยอายุ
เฮ้ย มันต้องเผื่อปีหนึ่งป่ะหรือว่าไง
ยงบอกแม่ว่าอะไร
อายุจริงเท่าไหร่
แม่เป็นอมตะ
อ่านับไป
เผื่อไปอีกนะเผื่อไปอีก
บอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแค่อายุเอาแค่อายุอายุเท่าไหร่
ใครเอามาให้เอามาเติมด้วยนะ
อายุเท่าไหร่เดี๋ยว
นับต่อเลย
ไม่เอาแค่อายุ
นี่ไงก็แปดสิบสอง
อ่ะตบมือตบมือตบมือ สุขสันต์วันเกิดแล้วดา
จะแจกอะไรวะเนี่ย มือจะไม่
แจกอะไรเว้ย
เรามันแรง
ไม่ต่อเลยนะ
เออไม่เปล่า
เดี๋ยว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 จุดให้เดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้ ไม่ไม่โจไม่ต้องไม่ต้องโจโจครับ
อ่ะ
อะไรอะไรเพิ่งเพิ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบหนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ได้ดิโถ เอ้ยเป็นไงไอ้ไอ้ไอ้
มีสามสิบมีหนูไก่ทิพย์อีกสองคนนะ
<laughs>
แม่ให้ของขวัญวันเกิดหลานเอ้ลูกหน่อยดิ
ลองลองแม่
คนไม่กินแบบไม่สุกอะ
เชฟโต้งครับ นี่
แม่ซื้อบางโกมาเยอะมาก
ไข่ลวกแบบอื้อหือ
บางโกซื้อมาสัก
ของแท้อะ
เยอะไป
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวพอแล้วแล้วก็เอาซาลาเปาที่เองจะกินนะ
ยี่สิบตัวของแม่คือคือตัวละสองบาทนะฉันหมายถึงสามสิบบาท
แม่เอาไข่
ชอบเลยชอบเลยถ่ายรูปก่อน
ก็หันไปดูเลย
แม่แม่มารับรอเขาน่ะ
โอ้ไม่จับเร็วอ่ะ
เอ้าเขียนไปไหนอะเนี่ย
ไม่เห็นป่ะเห็นไหม
ปิดไฟเซตที่อยู่ตรง
จะเห็นได้ไงหันหลังมึง
อ่าเห็นป่ะแม่บอกจะเห็นได้ไงแม่ไม่
เซตที่อยู่ข้างในประตูอ่ะ
เห็นไหมลูกอ่ะไหน
นู่นนู่น
เออเจ๊ปุ๋ยเห็นพอดีเลยว่าแบบกูกูเดินมากูไม่เห็นนะเนี่ย
นี่ถ้าปูอยู่จะไม่ให้ชี้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเดี๋ยวมันเน่า
อะไร
ลูกใหญ่แล้วไม่ต้องมาดูทางไหนต้องมาดูข้างเนี้ยแต่อันนี้อันนี้แบบพันนี้นี่พันลูกเล็ก
เนี่ยมันยังเล็กเฉยๆหรือเปล่าพี่ปู
ไม่ใช่มันเป็นพันป้อมๆมาก
อ๋อลูกนี้เหรอเห็นป่ะ
ลูกมันไม่เหมือนกัน
หักดิหักหักไปอ่ะจะได้เห็นเห็นยัง
เป็นพันป้อมๆอ่ะ
เห็นยังลูกเนี้ย
เห็นเห็น
แต่อันนั้นมันเป็นลูกยาว หรือว่าแม่เขาไม่เห็นลูกยาว
เห็นเห็นลูกยาวเห็นก่อนเลยไงลูกนี้เพิ่งเห็น
เพราะมันคนละพันกัน
แม่มันคนละสายพันธุ์นะนะ
เออต้นนี้ออกเยอะ
เห็นชะอมป่ะแม่
แถวนั่นไง
ต้นนี้ก็ออกหลายลูกอยู่
อันนี้เพิ่งลงมาที่นี่แหละ
ต้นกล้วยอ่ะต้นกล้วยตายไปแล้วเหรอ
นี่ไงมะพร้าวแม่ได้แค่เนี้ย
หนังอะไรข่าวเวลาข่าวมันออกอะเห็นมันถ่ายอ่ะ
หลงหนังเยอะ
มันหาทางออกไม่ได้นะ
แม่เอามะเขือไปกินเลย
นี่มะเขือเปราะลูกเบ้อเร่อเลยแม่
มะเขือ มะเขือเปราะได้ดินดีอ่ะ
มันออกลูกเดียว
ดินดีแดดดี
ไอ้เมย์มันก็คอยเก็บไปกินอยู่
ใช่เป็นแผลหน่อยเป็นรอยหน่อย
เอาไปปลูกมะเขือม่วงมั้งอ่ะ
นี่มะเขือม่วง
ถ้าปูไม่อยู่
คนมาโชว์มะเขือยาว
มะเขือม่วงนี่นะ
มะเขือยาวแปดเมตร
น่าต้องรีบตัดแล้วลูกเป็นแผล
นี่มันมีสองลูก
แสดงว่ามันกัน
แม่ผัดไหม ได้สี่ลูก
ใช่
อันนี้ก็มะเขือไหมอ่ะเนี่ยใช่ป่ะ
เออเก็บไป
นี่อันนี้ไง อันนี้ออกแล้ว
มะเขือใช่ป่ะ
ใช่
แต่มะเขือปอแปะเฉย
อันนี้ซื้อมะเขือเยอะมากอันนี้มะเขือพวงว่ะ
เออน่าจะเป็นมะเขือไหน
นี่มะเขือม่วงนี่ไงแม่
อันนี้น่าจะเป็นเออมะเขือม่วงไง
ออกแต่ดอกจ่ารู้เลยไง
เห็นไหมปูบอก
มีลูก
ดอกมันสีม่วงไง
เออใช่ ออก
ถ้ามะเขือ
ดอก พวงนั้นนะมะเขือพวง
เปราะ
แกงส้มดอกแคได้แล้วนะแกงส้มดอกแค
มะเขือเปราะบอก
แค่ตอแหลพริกได้เลยแค่ตอแหลเนี่ยเก็บยอดไปจิ้มน้ำพริกได้เลย
ทำอะไรทำเลย ไลฟ์สลับก็ได้ โอเค